ไม่เป็นไรครับ ได้ข่าวไวรัสลง ได้ข่าวมือคีย์บอร์ดไวรัสลง ตอนนี้คุณหมูเอารถไปจอดที่วัดแล้ว
ไม่ทันค่ะประมวลผลไม่ทัน
อะไรนะ <laughs> แรมน้อยแรมน้อย เต้นได้เต้นได้เหลืออีกกิโลเดียว มือคีย์บอร์ดไม่กล้าเต้นกับเราหรอกมันกลัวรั่ว ถนนเขาดีมากเลยแถวนี้ อันนี้มี เดี๋ยว ตอนนี้มีรถกู้ภัยปิดหัวท้ายเลยนะครับ รถกู้ภัยปิดหัวท้าย แล้วก็มีคนคอยอำนวยความสะดวกทางเจ้าภาพเขาเตรียมตัวมาดีนะครับ ก็มีการคุยแผนให้ฟังบ้างแล้วคร่าวๆ เหลืออีกประมาณ เกือบกิโลนะครับเกือบหนึ่งกิโลเมตรคุณหมู <laughs> วิ่งเอารถไปจอดที่วัดมาเมื่อกี้ก็ให้พี่เขาช่วย อ่าไปรับนะครับ ช่วยเอาพ่วงข้างเอาซาเล้งไปรับ ตอนนี้แม่แม่ก็แม่แม่ไม่ได้ไม่ได้ดุเดือดเท่าไหร่ก็เดินพยายามเดินกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ช้ามากและไม่ได้เร็วมากจนน่าเกลียด เออเหมือนเหมือนซ้อมเออรับนาคนู่นเลยว่ะ ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วนะ ตอนนี้เราอ้อมเขานะอ้อมเขาเขาลูกนี้เขาลูกนี้เขาจะมีโรงแรมอยู่ข้างบน ตอนนี้ยังไม่ถึงหน้าโรงแรมเลย เมื่อกี้เราอยู่หลังเขานะครับ เดินมาจาก หลังเขา ตอนนี้ถึงหน้าเขาแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ถึงทางเข้าโรงแรม ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่นี่ครับความน่ากลัวอยู่ที่วัดไร่ขิงครับผม ระวังรถ ฝรั่งระวังรถ เดี๋ยวสิบล้อเอาไปกินเด้อฝรั่ง